สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเขียนอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z นะคะ หรือ A ถึง Z นั่นเองนะคะ ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่ก็คือตัว A พิมพ์ใหญ่นะคะ A พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ถึง Z หรือ Z พิมพ์ใหญ่และ Z พิมพ์เล็กนะคะ เริ่มที่ตัว A เลย ลง ลง ลากจากซ้ายไปขวา ลง เวลาเขียนให้เว้นนะคะ ใช้นิ้วชี้ B นะคะ นี่ B พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ B พิมพ์เล็กนะคะ เวลาเขียนบรรทัดแรกให้เราใช้นิ้วชี้เว้นเลยนะคะ D พิมพ์ใหญ่ค่ะ D พิมพ์เล็กนะคะ ดูวิธีเขียนนะคะ แล้วก็ตัว E บรรทัดแรกนะคะ คุณครูจะให้เรานะคะใช้นิ้วชี้ในการเว้นนะคะ F พิมพ์ใหญ่ F พิมพ์เล็ก G พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ G พิมพ์เล็กนะคะ ดูการเขียนนะคะ H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็กค่ะ I พิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์เล็ก ต่อไปตัวอะไรลูก J พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ J พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไป K K พิมพ์เล็ก L พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ L พิมพ์เล็กค่ะ M พิมพ์ใหญ่ M พิมพ์เล็ก ต่อไปตัว N นะคะ N พิมพ์ใหญ่ N พิมพ์เล็ก แล้วก็ O อันนี้ง่ายสุดๆนะเหมือนกันเลย ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กค่ะ ตัว P พิมพ์ใหญ่ P พิมพ์เล็ก Q พิมพ์ใหญ่ Q พิมพ์เล็ก Q แล้วก็ R พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ R พิมพ์เล็กนะคะ S พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์เล็ก T พิมพ์ใหญ่ T พิมพ์เล็กนะคะ จากนั้นนะคะไปตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวอะไรคะ U ค่ะ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก V พิมพ์ใหญ่ V พิมพ์เล็ก W พิมพ์ใหญ่ บางคนอาจจะพูดว่า W นะคะ W พิมพ์เล็กนะคะ X พิมพ์ใหญ่ X พิมพ์เล็ก Y พิมพ์ใหญ่ Y พิมพ์เล็ก ตัวสุดท้าย Z หรือ Z นั่นเอง พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ฝึกกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ